หมอผี ปัดอ้อนึกว่าหมอด็อกต้องด็อกเตอร์ที่แท้หมอผี
อุตส่าห์ แนะนำมาเต็มที่เลยว่า รักษาผ่าตัดหมอวิทยาศาสตร์
พวกคุณเนี่ยเคยไปหาแต่คนที่เป็นปัจจุบันคุณไม่รู้ว่าคนที่อยู่ด้านหลังเขามีดีกว่าคนปัจจุบันด้วยซ้ำไป วิธีการเนี่ยถ้าเกิดว่าไปหาหมอเนี่ย
เฟะฟะใช่
อ้าวแล้วไม่หาหมอมันจะหายได้ไงล่ะครับ
เผลอๆมันหายเหมือนกันแต่มันช้าบางทีแผลนิดเดียวไปเย็บซะ20-30 เข็มทำให้เป็นแผลเป็นได้คนคนนี้ครับ
ไอตัวนั้นก็ร้องโอยโอยอยู่
เพิ่งได้รับอุบัติเหตุครับ เดี๋ยวดูสูตรของผมครับท่านผู้มีเกียรติครับ
นี่หมออะไรฮะหมออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นยาผีบอกครับ
โอ้ที่เขาลำอะไรฮะติดนี่ลำอะไร
เจ็บมากเนี่ยเจ็บมาก
ไม่ครับเขาเป็น
โอ้ย มองโดน
โอ้
พี่ตาแผลเขาพุพองมากเลยเนาะ
แผลสาหัส
อันนี้ไปโดน
ไปโดนอะไรฮะ
มากเลย
แล้วครับ
น้ำเกียว
ฮะ
มันเน่าขนาดนั้นนะ
หนามที่มันติดอยู่กับลวดหนามครับเพราะมันมีแบบเป็นบาดทะยักได้
เชื้อโรคเชื้อโรค
อ๋อไม่ใช่หนามต้นไม้
มีสนิมครับ
ลวดหนามเลย
ลวดหนามครับน่าจะเป็นชนิดนี้นะครับ
โอ้ยตาย
อะไรอ่ะ ใครเหรอ
ใครฮะ
ใคร
คุยกับใคร
อาจารย์ขา
คาถาครับคาถา
อ๋อ
อาจารย์
อะไร อะไรฮะเนี่ย
ดูนะ
เดี๋ยวเขาตายแล้วแสบแย่แล้วแสบแย่แล้ว
แผลผู้พองอย่างนี้นะครับ เจอยาของผมเนี่ยแป๊บเดียวหายครับ
โอ้
อุ้ยหายอย่างกับปิดทิ้ง
หมอครับ
ผมไม่เป็นไรครับหายดียังฮะ
หายแล้วครับ
ตอนแรกนี่ยังเจ็บๆอยู่ใช่ไหมฮะ
โอ้เจ็บมากเลยครับโดนลมก็ไม่ได้ครับประแสบร้อน
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ายาของผมเนี่ย
นี่โอ้โหยาดีขนาดนี้เลยครับ
มันเป็นยา
เร็วเร็ว
เร็ว
ของจริงแล้วของจริงแล้ว ไม่ได้ไว้แล้ว อ้าว
ไอ้บ้า
ทุ่มทุนจริง
เขาเลยไม่เชื่อถือหมอเลย
หายใจไม่ทันเลย
จรวด
อยากจะรู้ว่าใครมันใส่มา
อ่ะเรียบร้อยยัง เห็นไหมเล่า
โอ้โห นี่ลูกเริ่มได้หมดหายหมดเลย
ขนาดนั้นเชียว
เท่าไหร่ครับคุณหมอ
ผมไม่เอาตังค์นะครับผมนี่
โอ้โหไม่เสียตังค์ด้วย
ชอบช่วยเหลือสังคมฮะอันนี้หยอกล้อกันเล่นหยอกล้อกันเล่นอันนี้เป็นเรื่องจริง
อะไรฮะ
นี่ผู้ช่วยของผมนี่เขามีวิธีอย่างคุณเมื่อกี้นี่บอกว่า
เฟิร์ส
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะคนคนนี้ครับวิธีป้องกันเนี่ยคือเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านเวลาขับขี่ยานยนต์เนี่ย
เวลา
เสียงในฟิล์มเสียงในฟิล์ม
ขับขี่ยานยนต์เนี่ย
บางช่วงจะมีเสียงในฟิล์มฮะ
ถูกต้องครับคือ
มันต้องมีอะไรป้องกันใช่ไหมครับคุณหมอ
มันเป็นชุดนะครับเอาชุดมาชุดมา
เพราะฉะนั้น คุณหมออริเทพครับ
นี่คือชุดนิรภัยนะครับ
ครับผม
ใส่เลยครับ
อ๋อ
ปลอดภัยครับ
ป้องปลอดภัยได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ล้มไม่เป็นไรเลย
เพราะมอไซค์เนื้อหุ้ม ใช่ไหมครับ
เจจิโกนี่หนีได้ไหมฮะ
ไหนฮะ
หนีไม่ทัน
โอ้ยทันครับ
ของตี
สาธิตก่อนสาธิตก่อน
นี่ อุ้ยสันเอาสันตี
เอ๊ะทำไมเขามองหน้า
ขอด้านหน้าด้านหน้าฮะ ให้มันโดนหน่อยให้มันโดนหน่อย
เอาเข้าไป
มาเนี่ย ขับรถกลับมา
นาน
ด้วยความสุข ไม่มีอะไรเลย
เป็นไรไหม น่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาละครับจะมีเงินล้านรออยู่ในช่วงต่อไปนะครับ
อ้าวที่กาแฟกระป๋องรีโอรสชาติแท้กาแฟคั่วบดค่ะ
มันจะได้ทีเดียวเลยไงไม่ต้องไปเทคอีกไง